วันนี้จะทำน้ำพริกแจ่วสองรสนะครับ เป็นรสหมูรส ปลานะครับ เตรียมไว้พร้อมแล้ว มีอะไรมั่งใส่ ให้เยอะๆเลย นะพริกอบนะฮะพริกแห้งพริกขี้หนูปนๆกัน มีข่ามีตะไคร้ มีหอมกระเทียม นะกะปิ นะอบ นะครับให้สุกเลยนะครับจะกลิ่นหอมมาก ผิวมะกรูดนะครับอย่าใส่เยอะนะฮะเดี๋ยวขม นะครับเดี๋ยวเอาทุกอย่างเนี่ยมา โขกหรือเอามาปั่นรวมกันนะครับแล้วก็แยกผัดเป็น ผัดหมูนะครับกับผัด ปลานะครับ ทำเป็นพริกแจ่วสองรสนะครับ วันนี้เน้นหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ มาเริ่มทำน้ำพริกกันก่อนเลยครับ เต็มกระทะไปเลย น้ำน้อยๆมาก ได้กินผัก ความอร่อยอยู่ตรงนี้ กินไหม